สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าพอดแคสต์คืออะไร เพราะอะไรถึงถาม เพราะว่า ใช้โทรศัพท์แล้วเห็นไอคอนเนี้ยเนี่ยพอดแคสต์ไป search ดูใน Play Store ก็จะเห็นว่าเป็นพอดแคสต์ที่ถูกสร้างโดย Google เออ Google สร้างขึ้นมาก็ ก็เขาก็สร้างหลายๆอย่างนะพี่นะเออแต่คำถามก็คือมันสร้างเอาไว้ทำอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยพอดแคสต์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีประโยชน์อะไรไม่ใช่ทำอะไร <laughs> เดี๋ยวนะเอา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 ว่ามันคืออะไรก่อนดีกว่าเออเอาว่ามันคือ วิทยุในอินเทอร์เน็ต จะพูดอย่างนั้นได้ไหมมันก็กึ่งๆนะ มันเหมือนรายการวิทยุทางอินเทอร์เน็ตน่ะเออแต่มันก็คงมีการพัฒนาขึ้นไปอีกมันคงมีภาพมีเสียงมีอะไรมาประกอบเป็น โอ้โหมันจะเป็นทีวีทำไมเนี่ย คือเป็นการพูดคุยอ่าเป็นการพูดคุยของคนพูดพูดคุยกันอาจจะมีอาจจะมีผู้ดำเนินรายการคุยกับคนที่มาในรายการแล้วก็คุยเรื่องที่มันที่มันที่มีประโยชน์กับคนฟังอ่ะคนฟังก็เลยชอบแล้วก็ติดตามอะไรอะไรประมาณอย่างนั้นนะนะเออเช่น เออเรื่องทำอาหารอะไรเงี้ยหรือเกี่ยวกับวิชาชีพบางอาชีพที่แบบโอ้คุยแล้วสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีคนติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องทำทำนองหน่อยงั้นแต่เท่าที่ลองกดดูลองกดดูก็ได้กดดูเนี่ยใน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 พอดแคสต์อะไรของพี่เขาเนี่ยนะกดเข้าไปแล้วเนี่ย อืม ไม่ค่อยมีอะไรให้เห็นนะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรเห็น ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะอาจจะได้เหตุผลก็คือ เราไม่ค่อยได้ดูอะไรแบบนี้ไหมอ่าตอนนี้อันนี้มันต้องขึ้นขึ้นกับ ขึ้นกับ ขึ้นกับคุณน่ะ ว่าคุณเสิร์ชหาอะไรบ้างดูอะไรบ้างถ้าคุณถ้าคุณชอบดูพวกรายการที่เกี่ยวกับการสัมมนาพูดคุยเอ่อใกล้ๆพอดแคสต์อย่างเงี้ยนะพอดพอดแคสต์มีมีแบบไหนบ้างกันดีกว่าพอดแคสต์เท่าที่ไปหาในข้อมูลเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่ามันจะมี แบบเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องตลกเป็นการศึกษาเป็นศิลปะบันเทิงเพลงเอ่ย เอ่อ เดี๋ยวนะมันบังเกมแล้วมีไลฟ์สไตล์สุขภาพมีข่าวมีธุรกิจการเงินนี่มันก็ทุกเรื่องแล้วมั้ง <laughs> นี่มันก็ทุกเรื่องแล้วมั้งแทบจะบอกอย่างนี้เลยเออเทคโนโลยีเอ่อเด็กและผู้ใหญ่แล้วก็สังคมและวัฒนธรรมผมว่ามาทุกเรื่องแล้วล่ะพูดก็พูดเถอะไม่เห็นจะมีอะไรต่างจากที่เราดูใน YouTube เลย ก็ไม่รู้สิก็ก็เขาพูดถึงเรื่องอย่างนี้อ่ะคุณก็ลองไปไปใช้งานดูอาจจะแบบเอ้ย มันอาจจะนำพาในสิ่งที่ที่คุณสนใจเข้ามาให้คุณได้ดูเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะสนใจเรื่อง เอ่อไม่รู้เกี่ยวกับสุขภาพดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกนั้นมาให้คุณดูเรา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 ลองทดสอบมาถ้าสมมุติเราไปค้นหาเงี้ยนะอ่าเรากดค้นหา เอาใครดีเอาที่นึกออกกันแล้วกันเอาที่ที่นึกออกใกล้ๆเลยก็น้าเน็กไหมน้าเน็กอ่ะน้าเน็กลองน้าเน็กกันแล้วกันนะกด search ดู มีไหม ไม่เห็นมีเลย <laughs> หนึ่งพัน เออนะเออผมว่าไป search ใน YouTube ยังง่ายกว่า น่าจะเนี่ยเนี่ย เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม Woody เอฟ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับแบบ รายการวิทยุ ในอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะซึ่งมันมีข้อดียังไง เออถ้าเป็นรายการวิทยุทาง ทางสถานีวิทยุที่เรา search ที่เรา search ที่เรา ไม่เรียกไม่เรียก search เรียกจูนคลื่นหาอย่างเงี้ยถ้ามันเลยช่วงเวลาที่ ที่เขาพูดไปแล้วเออมันก็ไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะ ที่จะไปฟังได้เข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นพอดแคสต์ก็คือเอาเสียงพวกนี้ขึ้นไปในโลกอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถไปดาวน์โหลดเอามาฟังได้อ่าก็จะมีเรื่องเอ่อเรื่องอะไรเรื่องบ้านใช่ไหมตรงนี้จะมีเรื่องบ้านเรื่อง เรื่องการเงินเหรอเรื่องเอ่อมีกลุ่มลับด้วย โอ้ มีการขยายผลหามี พี่ก็ลองไปกดกดเล่นดูเถอะผมผม ผมชอบดู YouTube มากกว่า ก็เป็นการสรุปง่ายๆก็คือรายการวิทยุในอินเทอร์เน็ตเออนะก็มัน ลองไปเล่นเถอะผมผมไม่เล่นผมไม่เล่นเอาไปแค่แค่เอามาตอบคำถามให้ฟังคำถามที่ใครบางคนถามแค่นั้นแหละเอามาฝากกันประมาณนี้แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ